สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้บ้านเรือนเคียงกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านค่ะ เรามาอยู่ในช่วงของกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ วันนี้ครูมีเพลงมาให้ด้วยค่ะ เพลงชุมชนของฉัน บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกๆคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้มีสุขจริงเอ่ย
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน คือการที่อยู่รวมกัน เป็นเพื่อนบ้านกัน จำเป็นต้องร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน รู้จักพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีน้ำใจโอบอ้อมอารี ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาหมู่บ้านของตนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราร่วมกิจกรรมอย่างไร หนึ่ง มีน้ำใจโอบอ้อมอารีและแบ่งปัน สอง ช่วยกันเก็บกวาดใบไม้สิ่งของที่ทิ้งขยะแล้ว และทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ สาม มีจิตสาธารณะพัฒนาหมู่บ้านของตนให้น่าอยู่ และ สี่ ช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลต้นไม้ เพื่อให้หมู่บ้านของเราร่มเย็นนะคะ วันนี้นะคะ ครูจะพาหนูๆไปรู้จักเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์กันค่ะ มากกว่า มากกว่า เช่น ตุ๊กตาหมีห้าตัว มากกว่ากองสามใบค่ะ เราเรียกว่ามากกว่านะคะ น้อยกว่า น้อยกว่า เช่น รถยนต์สองคัน น้อยกว่าหุ่นยนต์สี่ตัว เราเรียกว่าน้อยกว่า น้อยกว่านะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ คุณครูมีใบงานมาให้เด็กสองใบนะคะ ใบที่หนึ่ง วาดภาพตามโจทย์ที่กำหนดให้ ใบที่สอง ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าให้ถูกต้องนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ